ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มีคนถามผมว่า จะเอาช่วงนี้ออกยังไง เขาจะเอาไฟตรงนี้ออก นะครับ อ่าผมบอกเลยนะว่า มันจะมีน็อตอยู่ใต้ท้องนี้ถอดให้หมดเลยตัวไหนอะไรถอดให้หมดเลยใต้ท้องเนี้ย นะครับ แล้วเราก็พลิกแล้วก็ดึงออกมาอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันจะใส่อย่างนี้ อ่าแล้วก็ถอดใต้ใต้ฐานเนี้ยตัวเนี้ย นะครับ ฐานตัวเนี้ย นะครับ มันจะมีน็อตอยู่แล้วก็ เอาออกนะครับ ครับ แล้วก็หันมาอีกฝั่งนะ เมื่อกี้ วิดีโอมันตัด นะฝั่งนี้นะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ มันโดนรถ โอเค มันจะมีฝั่งนี้ก็มีน็อตนะครับ เห็นไหม อันนี้ ตรงนี้นะ แล้วก็ขันไปเลย ขันออกอะ แล้วก็ข้างหน้าอีกนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ขันมา โอเคนะครับ แล้วก็เปิดเลย เดี๋ยว นะครับ แล้วก็เปิดเลย เวลาเปิดระวังสายนี่นะ ขยับนิดๆหน่อยๆครับ นี่นะมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดึงออกมา ดึงเวลาดึงค่อยๆดึงนะ มันจะมีสายต่อกับแบตอ่ะ อ่า อันนี้ข้างในอ่ะ เนี่ยครับ น็อตสองตัวนี้นะ ขันออก นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา มันจะมีของเดิมๆมันจะมีไฟ ไฟเป็นไฟแบบไฟ ยังไงอะ เป็นไฟเส้นๆหลอดๆเงี้ย อืม แต่มันจะเป็นแบบกระพริบกระพริบสำหรับคนที่ไม่ชอบอะนะ แล้วก็ดึงหัวออก มันจะมีกระจกเคลือบแล้วก็ดึงออก เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกัน แบบบางคนแบบไม่กล้าทำอะไรเงี้ย เก็บน็อตดีๆนะครับ แบบคลิปนี้สอนแบบเถื่อนๆเลยอะ โอเค สองตัวเอง นี่แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่จะชัดเลย ดึงออกมาแล้วตัวนี้มันจะหล่น นะครับ เนี่ยเอาตัวเนี้ยตัวเนี้ยออกเลยนะ หัวมันอะเนี่ยตัวเนี้ยออกไปเลย แล้วมันจะมีไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดิมๆมันจะมีไฟตรงรูตรงนี้ไหม มันจะมีสายสองสองเส้นอะแล้วก็ค่อยๆดึงออกมันก็ดันตรงหัวมันก็ได้ หาอะไรดันไขควงดันเบาๆแล้วก็ดึงออกแค่นั้นนะครับจบ แล้วสายสายไฟเดิมทำอะไรได้บ้างนะก็บัตรกีกับ ไอ้พวกไฟที่แบบเราอยากใช้เป็นสีเขียวสีขาวอะไรก็แล้วแต่ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม